กูฉายอยู่กูฉายอยู่พอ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 แล้วโอปอวิ่งมา
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
กูติดกูติดกูติด
โอ้เดือไอ้เอ้ย
เดี๋ยวกูไปหยิบให้
ตะบอล
เฮ้ยชิบหายแล้ว เย้
ใครโดนอ่ะ ตะบอลเหรอ
ไอบอลโดน
ไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ผีแม่งหายไปไหน
มาหิ้วไอบอล
เฮ้ยหลังกูใครก็ได้จับกูหน่อยโอเค
โดน
เอาปอขอบคุณมากเพื่อน
โอ้ยเหี้ย
มาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยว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 กูหาทางออกไม่เจอ
ผีแพ้มาเหรอ
ขอบคุณมากเพื่อที่มึงอุตส่าห์ไอ้นี่ให้
มันลากโอปอไปตายอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
บอลกดรถ
โอเคแป๊บหนึ่ง จึ๊บ USA เนี่ยกูฟังจนแบบว่ากูอยากจะไปเที่ยวแล้วอะ
ไอ้เก้เที่ยวที่บ้านแอนนานั่นนะ
เย้ โดนขายตรง
อะไรนะ
เที่ยวบ้านแอนนาไม่เอานะ
ไอ้เหี้ยกูจะเที่ยวบ้านแอนนาทำไมอะ
เอาก็เห็นบอกว่าอยากไป
เดินได้
กูอยากไปเที่ยว USA แต่ไม่ได้แปลว่ากูอยากไปเที่ยวที่นี่โว้ย
บ้านแอนนาก็
เนี่ยไปกับโอปอ
ไม่ได้
แต่บอลน่าจะเก็บละ
รีบครับรีบทำเวลา ตอนนี้รีบครับทำเวลามากๆเลย
ไปแล้วใช่ไหม
ใครละ
วันนี้วัตถุดิบของเราคืออะไรครับเชฟ
ไม่ใช่คนละอย่าง
<laughs>
เรามีแพะ 50
แกะอบฟางหญ้า
โอ้แกอบฟางหญ้าเย็ดเท่เข้ากับธีม
อร่อยเลยอันนี้แพะอบฟางหญ้าเนี่ย
ไม่เรามีแต่แพะ
คุณคิดว่าคุณจะทำเมนูนี้ได้อร่อยมากแค่ไหน
อร่อยนะ
โอ้ยอุ้ยเหี้ยกูไม่ชอบความไฟดับ กูเหมือนแบบกูจะเอื้อกอะ
อย่ามาไฟดับกันอย่างนี้แหละ
เคมองไกลกองขนาดเปิดปั๊บกูรู้เลยว่ากุญแจอยู่ไหน
เพราะฉะนั้น
อย่างชอบ
มึงควรหาของด้วย
โหกูนี่สายหาของอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
แล้วเดี๋ยวกูวิ่งหาของก่อน
อ่ะชิบหายกุญแจไม่ได้อยู่ตรงนี้
กูสายแท้งผี
เป๊ะใช่จริงด้วยวะ
ไม่ได้สายนี่
กูเห็นแค่กล่องพยาบาลที่แบบว่าอยู่ชั้นอื่นอะ
ใช่จริงๆด้วยวะ เฮ้ยยัดเท่
ห้องครัวไม่มี ฮะอะไร
กูห้องสมุดกูไอ้นี่อยู่แต่ว่ากูมองเห็นได้แต่ว่าไม่มันมองไม่ทะลุอะแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีกำแพงเนี่ยกูสามารถมองเห็นได้
เฮ้ยกูเจอกุญแจใต้หลังคา
มาไปเปิดเลย ไม่ต้องเผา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  ไปเปิดเลยกลัวไหม
อุ้ย
เจอ
ไอสัตว์ เออ มันอยู่ใต้หลังคาอะไรเฮีย
เขายังไม่นอนยังไม่ได้เผา
กูอยากจับมึงนะแต่ว่า กูทำตอนนี้ไม่ได้
เด้อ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 
กล่องพยาบาลที่ห้องสมุด
งั้นกู
ทำ
เย่
หากุญแจจากห้องที่เหลือก่อนแล้วกัน
เพียบ
มันวิ่งไปแล้วอ่ะ
แพะแถวเนี้ยเพียบเลย
กูอยากจับมึงอะแต่กูทำไม่ได้
โอปอย่าไปไหนหมดวะ
ได้อยู่หลังบ้าน
อยู่แถวข้างหลังก็มีอ่ะข้างหลังหมดเลย
แจห้องนอนหลัก กูได้กุญแจห้องนอนหลักแล้ว
เราไปส่องที่ห้องสมุดนะ
กูหากุญแจนี่ไม่เจออะกุญแจห้องอ่านหนังสืออะ
บอล
ฮะ
อยู่ข้างหลัง
โอ้ช่างมันเถอะ ถ้าเป็นพวกกูตอนแรกๆคงจับไปแล้วอะแต่ว่าพวกเรารู้ทริคแล้วไงเราก็เลยเล่นแบบมีทริคแล้วกัน
เหี้ยไอสัตว์ มันอยู่โถง
โหแพะโคตร
แอนนาอยู่โถง
แอนนาอยู่โถง เชี่ยกูหานี่ไม่เจอเนี่ย กุญแจเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ว่า
กุญแจอะไรวะเนี่ย
อยู่ไหนอะ
กูมีกุญแจห้องครัวอยู่ชั้นบน
ไอ้โอปอไปชั้นหนึ่ง
กำลังไปพี่น้อง
กูต้องการห้องนั้น
เย้
เปิดห้องซ้ายเปิดห้องซ้ายเปิดห้องซ้าย ไม่ห้องนี้ห้องนี้ เออนั่นแหละ
หนองแพะ
เชี่ยไม่เจอกุญแจห้องไอ้นี่
กูเอานี่ไปส่งน้ำมัน
กูเจอแพ้ใต้ดินอ่ะใครก็ได้มาไหม
ไม่กูอยากได้ไอเนี่ยกุญแจห้องอ่านหนังสืออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งตอนนี้
โอ้กูรำคาญแล้วกูเผาแม่งเลยแล้วกันกูหากุญแจห้องอ่านหนังสือไม่เจออะ
เฮ้ยมึงมาเผาตอนที่กูอยู่ใต้ดินเนี่ยนะ
เดี๋ยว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  มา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 วิ่งออกมาวิ่งออกมา
คือกูหากุญแจห้องอ่านหนังสือไม่เจออะ
ออกมาก่อน
เหลืออยู่กุญแจเดียวแล้วอะ
กูจะได้เท
เผาเลย
เผาเลยเผาเลยกูรำคาญแล้ว
เลยป่ะ
จัดโลด
ขาดห้องอ่านหนังสือห้องเดียว
เออ
อาจจะอยู่บนหลังคาก็ได้นะ
ระวังด้วยเผื่อให้นางเข้ามาตรงนี้
ไปดูชั้นบนไหม วิ่งมา
คือกูรู้แล้วมึงวิ่งมาแต่มึงอยู่ไหนอะ เดี๋ยวกูวิ่งหน้าบ้านแล้ว
เฮ้ย
มัน
เฮ้ย ระวังระวัง
ถ่ายกูทีมาข้างหลังกู
หยิบฟางไปด้วยแล้วกัน
ถ่ายกูที ถ่ายกูทีเร็ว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  ถ่ายกูจะหมดแล้วถ่ายกูหน่อย
กูเจอแล้ว
ไอ้ควายกู ช่วยกูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเราใช่ปะ
อ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลยวะ
กู
โอ้
คนละ
โห
เปรี้ยวจี๊ดเลย
ช่วยกูด้วย
เอาเฮ้ยมึงโดนเหรอ
มันไล่ตีนกูอยู่ ตามกูไม่เลิกเลยเนี่ยช่วยกูด้วย
วะ
มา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 
อยู่ไหนอะ
จ่ายทีเร็วเร็วจ่ายกูดิ
มันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้พี่
ตรงนี้แหละจ่ายกูดีเร็ว
กูฉายอยู่กูฉายอยู่
โคตรเหี้ยเลย
กูฉายอยู่กูฉายอยู่พอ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 แล้วโอปาวิ่งมา
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
กูติด
โอ้เหนื่อยเอ้ย
เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยโอปอแม่งลากตีนมาให้กู
ไอ้เหี้ยกูติดกูติดกูติดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกู
แล้วกูติดอยู่หลังแท่นอ่ะ ช่วยกูด้วย
โอ้กี้ไปฉายกูหมดทานก่อนพอดี
มึงบอกติดหลังแท่งมึงดูกูติดหลังกง
ไปฉายว่านั่นทานหมดก่อนนี้
พอแล้วแอนนาเป็นอะไร
แอน นาขอร้อง
เดี๋ยวกูก็ปาแพ้อัดหน้าหรอก
ไอ้เหี้ย
มึงอยากแดกข้าวไหมเนี่ยกูโยนให้
ไอ้เอ้ยมึงไปทีเฮ้ยเหี้ย
กูวิ่งเข้าต้นไม้แหละ
ขอโทษจริงๆขอโทษ
ไอ้สัสไอ้สัส
ไอโอปอมึงแบบเพี้ยมากอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ่านกูหมดพอดี
โอปอ เฮ้ยมันค้างตรงนี้
อย่าข้างตรงนี้ด้วย เฮ้ยฉายดิ
ใครก็ได้ ช่วยกูใครโดนอ่ะ
โอปอ
โอ้ให้ตายเถอะ
โอปอ
มึงไม่ฉายโอปอ
อะไรวะเนี่ย
ไฟฉายโอปอหมด
แล้วมันก็มีไฟฉายตรงนี้มึงไม่เอาอ่ะ
เออ ผีมันอะไรกับกู ไม่กูเหยียบไปทันเนี่ยเมื่อกี้มันไล่
ไอ้คิดเอ
ตีตูดกูมาเนี่ย
หน่วยน้ำมัน
า ไม่ ไปช่วยโอปอถ้าโอปออยู่ชั้นล่าง อย่าเพิ่ง
ให้ตายเถอะ
กูขอดูก่อนโอปออยู่ชั้นไหน
อยู่
โอ้โห
กูแล้วเหนื่อย
เดินนานขนาดนี้น่าจะ
โอ้โหเผาเหอะเผาใช่แล้วเผาเหอะ
อยู่ตรงไหนชั้นบนเหรอ
ชั้นหนึ่ง
ตรงห้องโถงชั้นหน้า
เอ้า ทำไมกูก็เผาไม่ได้เนาะกูก็นึกว่ากูหยิบ
ชั้นล่างเลย
น้ำมันกูถือกล่องใบบานอยู่
เข้าไปหลังบ้านใช่ไหม
ไกลขนาดนี้กู
มันอยู่ตรงชั้นหนึ่งนะ
ยังเห็นว่าไอ้นี่เลย เดี๋ยวกู
ไปวิ่งมาอีกฝั่งนะ
กูรู้สึกว่าเสียงมันใกล้จังเลย
ประเด็นคือนามันตามกูไม่เลิกไงมันอยู่
ไอ้คิดเผาต่อเลย
ฮะ
หน้าบ้าน
เดี๋ยวกูเผาเอง ปอคาไม้ได้ อันแน่ อันแน่ปะโตกูรู้ไอ้ควาย
ผีแม่งอะไรกับกูนักหนาวันนี้เนี่ย
เอาเหี้ยเหี้ยเหี้ยอันนี้เหี้ยจริงแล้ว
อะไรนักหนาเนี่ย แนะนำให้ไปหยอดแนะนำให้ไปหยอดยา
อันนี้เหี้ยจริงอันนี้ ตาแดง
กูติด
แพะอยู่นี่แพะอยู่นี่
แต่มึงวิ่งมาข้างหน้าเนี่ยอันนี้เหี้ยจริงอันนี้
แพะ
มึงกูรู้แล้วตอนที่มันวิ่งชาร์จอะตามันแดงแล้วกูก็ฉายแม่งไม่ได้อีก
ก็ตอนมาตาแดงใครเขาให้ชาร์จล่ะ
นั่นแหละฮะ ไอสัตว์มันวิ่งชาร์จกู
วิ่งชาร์จได้วิ่งชาร์จ
ก็ขอให้วิ่งดี
เขาให้วิ่งหนีคิดไม่ได้วิ่ง
กูวิ่งหนีแล้วแต่กูติดแท่นไงโอ้พวกมึงนี่นะ
อ๋อ ติดแท่น ติดแท่น
เฮ้ยไม่ใจเย็นอยู่มึงทะเลาะกันมึงใจเย็นไอ้สัส
ติดแท่นด้วย
อย่าเพิ่งตีกัน
ไอ้เหี้ยก็ถ้ากูวิ่งได้กูก็วิ่งแล้วดิ
มึง
วีติดแท่นด้วยแล้วอยู่ไหนเนี่ยอันเนี้ย
อย่าเพิ่งตีกันใจเย็น
รอบนี้อยู่ไหนเนี่ย
มันเอาไปปล่อยที่อ๋อ
อ๋อ
กำลังคานไป
ห้องใต้ดิน อ๋อไม่เป็นไรนิดเดียว ไอ้เหี้ยแล้วทำไมมันปกติมันต้องวิ่งหนีไม่ใช่เหรอ
กูวิ่งหนีแล้วกูบอกว่ากูติด
ไม่ กู หมายถึงว่าหมายถึงมันอะปกติมันต้องวิ่งหนีเนี่ยมันเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเนี่ย
นั่นไงมันไม่ยอมมันไม่หนีอะดิ
มัน
เหี้ยนะกูจะโมโหมึงจริงๆนะเนี่ยอี
กูเจอแพ้ตรงหน้าแล้วกันนะ
กูรำคาญ
กูกะว่ากูจะไม่หัวร้อนแม่งละ
นี่ไง
ทำไมมันยิ่งเล่นแล้วยิ่งเป็นบ้าวะ กูไม่เข้าใจมึงไอ้น่ะ
ไม่รู้อะกูรู้แค่ว่ากูเผาก่อน
กูเลยเครียดผีแม่งอะไรกับกูนักหนาเนี่ยวันเนี้ย
เดี๋ยวเผาคนเดียว
ผีแม่งอะไรกับกูก็ไม่รู้เนี่ยวันเนี้ย
วันนี้คือไอโอปอ
หลายครั้งเหลือเกิน
มึงปีนหาเพื่อนไอ้สัส
โดน ไอเหี้ยและเหี้ยปอคือวิ่งไปหาให้ไอคิดโดนเลยนะ
ไม่ตอนแรกกูช่วยโอปอฉายอยู่
กูก็บอกไอ้แบบไม่ฉายไฟกูหน่อยไม่ฉายกู
กูฉายแล้วไฟฉายแม่งหมดน่าสงสาร
โคตรเหี้ยเลย นัดแท้แล้วไม่มาวะ
เฮ้ยอันแน่กูเอง หยุด
กูเริ่มง่วงแล้ว
อะเวลาฉายแล้วมันไม่เป็นแบบนั้นอ่ะ
ฮ่าฮ่าไปแล้ว
เฮ้ยหนาว
ใช่ตามหลักการมันต้องเป็นแบบนี้ อะไรอะ มึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอจ๊ะ มึงอีกแล้วเหรอวิ่งดีครับฮัลโหล
ปรับโหมดยากปะเนี่ยบอล
ฮะ
มึงสารภาพกับกูมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวใครฉายเมื่อกี้โอเค อะไรคิด
กูลาดเองกูผม
มึงสารภาพมาเดี๋ยวนี้ว่ามึงแอบปรับโหมดยากหรือเปล่า
อะไรจะน้องสาวอะไรจะน้องสาวมาทำไมจะน้อง
ไม่ไปด้วยนะ
ไออย่างเงี้ยน่ากลัวแล้วไออย่างเงี้ย
ไม่นาน ไม่นานกลับไปเถอะฉันอยากลองกินแพ้เนี่ยฮะ
เป็นไง
เฮ้ย
ปล่อยฉันไปเถอะ
บอกแล้วอยู่ในการคำนวณแต่ที่คิดพุ่งเข้าไปแม่งยังตาแดงพุ่งเข้ามาหาอันเนี้ยนอกกรอบ
ไปว่ะ
เออทำไมกูอ่ะถอยแล้ว
อันเนี้ยนอกกรอบจริง
มา นู่นมันยืนอยู่นู่นไม่ถอยด้วย
นอกกรอบตาย
ไอแอนนากูไม่อยากเล่นกับมึงแล้วไอ้เหี้ยกูจะออกเกม
คือกูอยากผ่านมากกว่าตอนนี้
เออกูก็อยากผ่านละ
กูจะได้ไม่ต้องสน
เล่นไม่ผ่านแล้วแม่งขัดใจ
กูจะได้ไม่ต้องแคร์มึงไง
กูจะได้ไปหามอลลี่ต่อ
<laughs> มอลลี่
หนักกว่าเดิมอีก
มอลลี่รอเราอยู่
ไอ้เหี้ยแล้วมาดู
เออมอลลี่แม่งหนักกว่าเดิมอีก
ไอ้มอลลี่หนักกว่าอยู่แล้ว
เฮ้ย
ลงไปลงไป
จะให้กูไปดีๆไหม
โอ้ยเฮ้ย
เอ้ยอย่า
ให้เราไปเถอะ
ไม่งั้นกูลงล่างอะนะ
นะ ยังไงดี
แม่
ลงล่างแล้ว
แม็กกี้
อุ้ย
ที่เจอแพ้
ขอแม็กกี้ด้วยนะ
เจ็บพอดีด้วย
เร็วเดี๋ยว
ไม่ต้อง
มันอยู่ใกล้ๆอย่าพึ่งนะ
เดี๋ยว
อย่าพึ่งนะ
เอา
วิ่งก่อนแล้วจ้
ไม่เอาหมู
เตรียม
า
แต่ถ้านิ่มๆก็เอาหมูด้วย ถ้าหมูมันนิ่มก็เอาหมูด้วย
มันจะมี ล่าอะไรไหม
ล่าเลยอันนี้ล่าเลยเพราะว่ากูตั้งใจให้มันล่าก่อน ก็คือมีความสัมพันธ์พิเศษแล้วล่ะ
เอามาเลย
กูก็จะหลบหลังมึงให้มันเอามึง
โอ้ยเหี้ยส้นตีน
นี่ไงมันกรีดการ์ดแล้ว น้องเกี้ยวกาด
โอปอไปเดี๋ยวกูเผาอีกรอบดีกว่า
ตัว
อ้าวอ้าว
เอาแล้ว
อ้าว
สี่ตัว
มีลุ้นนะเนี่ยว่าจะขีดหรือสองขีด
พอได้แพ้ตัวหนึ่งอ่ะเผาเสร็จแล้วอ่ะมากัน3คนเลยมากัน3คนเลยนะ
ขอแม็กกี้ด้วย
เพราะเราจะเอาแบบว่า3ตัวให้มันจบๆไปเลย
มีพริกไทยไหมอ่ะ โซนนะเนี่ย
สวัสดีจ้าน้องสาว
โอ้ย
หยุด
เอ
โอ้เนี่ย
อมาไปเหอะฉันเริ่มง่วงแล้วเนี่ย
ไปซะน้องสาว
หนีไป
ขอแม็กกี้ด้วย
มันหนีไปแล้ว
มึงมาทำไมจ้าน้องสาวมาทำไมจ้า หยุด
อ่ะ ไปละ
ลองไหมเด้อ
มึงไปเหอะไอสัตว์ กูอยากหาแพะใครมันฉายใครมันสาย พอเราหาแพะตัวหนึ่งแล้วอ่ะโอ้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 
อุ้ยเฮีย
อันนี้หยุด
มาบ่อยชิบหายเลย
หยุดหยุดหยุดอันนี้นอกกรอบ
มาอย่างบ่อย
โอเค
มาอย่าง
อุ้ย
อันนี้นอกกรอบ
บ่อย
อันนี้ไม่ได้อยู่ในแผน
อันนี้ไม่ได้แพ้กูขออยู่ข้างในก่อนไฟฉายกูจะหมด
เดี๋ยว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 กู พักจิตใจกัน
This and real
อันนี้นอกแผน กำลังแบบว่ากำลังจะวิ่งเลยไอ้เหี้ยแม่งโผล่มาจากไหน
จะทันตลอดก็ไม่ได้นะ
เดี๋ยว
กูเล่น Devour แล้วเหมือนกูจะเป็นโรคขี้ระแวง
เออมันระแวงทุกอย่างอะ
เขามีแต่เล่นพาร์โมเราขี้ระแวงไม่ใช่เหรอวะ
โอ้เดวอนแม่งยิ่งกว่าพาร์ทโม
<laughs>
เออเราขอพักอีกตัวแล้วมัน
พาร์ทโมคือตอนนี้กูกลับไปเล่นกูก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วแหละ
หกปะ
ผีหักคอแบบชิว
โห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  อันแน่อันแน่เกวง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 หยุด
พอเถอะ
เฮ้ยใครฉาย
ไม่ใช่กู
เอ้ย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 นี่ไม่ใช่ใต้ดินดีกว่า โอ้โหไอ้สัตว์ double kill เป็นยังมึง
เรื่องง่วงแล้วเนี่ย
เอ้ย
ๆน้องหนู
เดี๋ยวกูจับไปนะ
เฮ้ย
ล่างน้ำ
บอลอยู่ไหนอะ
หนังกูยังไม่ได้เผาเลย
ข้างล่าง กูอยู่กูกลับไปตรงเตาเผาก่อน
อุดน้ำมันรอ
จุดจุดจุดอันนี้ต้องจุด พอนี่เป็นตัวที่7แล้ว
ได้เลิกเผาแพะ
เอาละอีก3ตัวพวกเรา3 คนไปกันเถอะ
ไม่กินแพะผัดเผ็ดแล้วแหละวันนี้
เนี่ย3ตัว
เอาปะ
เนี่ย3 ตัวเนี้ย
น้ำมันแต่น้ำมันเรือสองถังไม่พอว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
น้ำมันเหลืออีกสองถังเหรอ ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่ง
หน้าบ้านอยู่ถังหนึ่งอ่ะ
ก็หน้าบ้านไง
กูรู้สึกว่า
ใช่ใช่
กูเห็นน้ำมัน
มันเหมือนจะมา
หน้าบ้านไง
เห็นหน้าบ้านอยู่ถังหนึ่งแต่เมื่อกี้แมวมันมาก็เลยวิ่งออกไป เลยไม่ได้เก็บมา มาครับว่าตัวฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าเกมนี้สู้ฟ้าผ่าพัดโมไม่ได้
มา
เฮ้ อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูไปละจ้า
ไอ้เฮียวิ่งกลับดีกว่า
อย่ามาอยู่กับกุ้งนะจ๊ะ เจอถังน้ำมันหน้าบ้านถังน้ำมันก่อนดีกว่า
เดี๋ยวกูไปหยิบให้
ตะบอล
เฮ้ยชิบหายเลย
ใครโดนอ่ะ ตะบอลเหรอ
ไอบอลโดน
ไอ้เย้กูก็ว่าอยู่ผีแม่งหายไปไหน
มาหิ้วไอบอล
เฮ้ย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 อยู่นี่ไอ้ตะบอลอยู่นี่มันลากไอ้บอลมาหน้าบ้าน
เอออยู่ไหน
วิ่งดีวิ่งดี
ไอบอล
วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
วิ่งดี วิ่งดี
โอ้โห
วิ่งตามมาปะ
ไม่ตาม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 
โหลดแป๊บนึง คือทีมครบยังวะครบแล้วดิ
ครบ อ้าวเจอกล่องยาพอดี ถือว่าความโชคดีมีได้กล่องยามาเสริมด้วย กล่องยาเสริม เอาเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยา
พี่นางนะ
ถ้าจูมันก็จูกันอย่างเงี้ยแหละ
มันวิ่งกลับไปแล้ว แล้วมันก็จะวิ่งกลับมา
เหี้ย
กูกินข้าวไม่สงบแล้วเนี่ย
หยิบฟางก่อน
เราต้องมีฟางกัน3คนน่ะแล้วจับทีเดียวเลย
กูมีฟัง
กูต้องมาล่อตีนผีไหมเนี่ย
อยู่ในบ้านหรือเปล่าวะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้
ไปหน้าบ้านกันหมดเลยเหรอ
กูไปหน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านกัน
ใครก็ได้ไลฟ์สดให้ดูหน่อยครับ
อะไรนะ อยู่ไหน
อยู่หน้าบ้านกัน
ชิบหายแล้ว
อยู่คนเดียวเหรอ
อืม
อุ้ยอุ้ยใครวิ่งผ่านหน้ากูไปเมื่อกี้
ใครว่างไลฟ์สดให้ดูหน่อยดิ
อุ้ยแพ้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 
กู
จับแล้ว
ได้
เดี๋ยว
วิ่ง
ใช่ปะ
กูขอ
เดี๋ยวกูเอาไป
จับวิ่ง เดี๋ยวกูนำให้ไปเลยไปเลยกูนำให้
เฮ้ยหลังกูใครก็ได้จับกูหน่อยโอเค
โดน
เอาปอขอบคุณมากเพื่อน
โอ้ยเหี้ย
มาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยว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 กูหาทางออกไม่เจอ
อยู่แพ้เปล่า
ขอบคุณมากเพื่อที่มึงอุตส่าห์ไอ้นี่ให้
มันลากเอาปอไปตายดิแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่คือถ้าเกิดกู
มึงมาเล่า
ฮัลโหล
โดนอ่ะแพ้ที่กูจับมามันก็ นี่ไง
กูแทงแทนเพื่อนเนี่ย
มีใครอยู่ปะ
เฮ้ยอยู่ล่างใช่ไหมเดี๋ยวกูไปช่วย
โอ้ยเหี้ย
ปอ
แม่งวิ่งปีจากไหนวะเมื่อ
กูรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมา
กี้แม่งปีมาจาก เออ ปีมาจากไหนวะเมื่อกี้
โอเค
วัดจับแพ้แล้วใช่ปะ
จับแล้วจับแล้ว
ไปอยู่กับคิดเลยเดี๋ยวกูกับปอต้องหาแพะ อันแน่กูเอง ไปละ
ตามันแดงนะไม่รู้ไปโกรธใครมาเปล่าตาแดงเนี่ย
ตรงนี้ยังไม่เผาใช่ปะ
ยูทูบ
โดนอีกแล้ว
เรียบร้อย
มันเลยกูแทงให้มันเลย
กูกำลังจะบอกว่ามันยังไม่หาตาแดงเลยโอปอแม่งฉาแล้ว
วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย คิด เห็นกล่องพยาบาลในบ้านปะ
ว่า
แม่กู
โคตรจะแทงผีเลยกู
ไม่เห็น
โอ้โหไกลเกิน
มันไม่ไปหลังบ้าน
มันอยู่ไหน
น่าจะไป
กูไม่กล้าเข้าอ่ะ
มันอยู่หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้าน
มาดิเข้าไปด้วยเนี่ย
โอ้ โอ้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 
วิ่งเลย
เอาใช่เหรอ
โอปอเดินมาโอปอเดินมาปอเดินมาปอเดินมากูรู้แล้ว
โอเค กูถอยละ
มันอยู่กับกูเนี่ย
เอาอยู่เหรอ
มันอยู่กับ
มันอยู่กับมัน
เออมันอยู่กับกูเลยเนี่ย
สรุปมันมาหาพวกกูหรือว่ามันอยู่กับมึงเนี่ย
ไปไหนไม่ได้เนี่ย
งั้นกูไปอะงั้นกูไป
เห็นของปะ
มันเดินไปฝั่งขวาแล้ว
ไม่เห็น
มันเดินฝั่งมันจะเดินไปหลังบ้าน
เฮ้ย
ถอยถอยถอยออก
ถอยไปถอย
มันปีนแล้วมันปีนแล้วมันปีนแล้ว
วิ่งออกมา
โอ้ย ช่วยด้วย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 
ไป
มันยังไม่มาใช่ไหม
มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
โอปอวิ่งอ้อมมาให้ได้อ้อมมาถึงตรงเราให้ได้อะ
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว
คิดว่ากูจะไม่รู้ยังไงจะน้องโอเค
เกมมาเที่ยวจะ
หยุด
โอ้
จบแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอาชิบหายวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมเอาวิ่งอ้อมเอา โดนอีก
ไม่โดนอ่ะ
เผาเผาเผาเลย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 
เผาไม่ได้กูถือไม่ได้
ไม่ใช่กูหมายถึงให้คิดเผา
เฮ้ยเดี๋ยวบักนะ
ใครว่างอะเผาเลย
ไม่เดี๋ยวก่อน โอ๊ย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 มึงพากูไปไหนเนี่ยโอ๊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 ยเฮ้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 ยมึงมาชั้น3เลยเหรอ
สามเหรอ ให้กูเผาเลยเปล่า
แค้นส่วนตัวแน่เลยชั้นสาม
เผาเลยเผาเลยเผาเลย
เอาเลยเผาเลย
ชั้นสามเราไม่ค่อยได้ขึ้นอ่ะ
มันมาแล้ว
เฮ้ยเผาตัวเลยเผาตัวไปเลยเผาตัวไปเลย
โอปอคานมาใกล้ๆหน่อย
เผา ไฟมันน้อย
อีกตัวหนึ่งเผาไปเลยนะอีกตัวหนึ่งอ่ะ ชั้น3 อ่ะชั้น3ข้างบนมีกล่องยา
บนอ่ะ
มึงคานลงมาได้ไหมอ่ะแบบค่อยๆคานลงมา
ได้เดี๋ยวเราคานลงไป
มึงคานไปอยู่ตรงกล่องพยาบาลก็ได้
ไม่ชั้นก็อยู่ชั้น3กล่องพยาบาลมันมีไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮียแอนนาแม่งอยู่ตรงไอ้นั่นอ่ะตรงรั้วระเบียงอ่ะ
อือ
โอ้กูเจอกล่องพยาบาลเพียบเลย4 อัน
ก็มัน เฮ้ย พี่ใจเย็นตาแดงพี่ระวังตาแดง
ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมามันจะได้วิ่งหนี
เฮ้ยข้างๆนี้ไงข้างๆนี้ก็มีกล่องยา
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูกำลังคาขึ้นไป
กูไม่ได้ถือของ
เฮ้ย
กูถือมาคานไปเลย
เอาให้นานถอยไปก่อน
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
วิ่งกลับไปแล้ววิ่งกลับไปแล้ว
คือจีบ
เดี๋ยวกองสุดท้ายแล้วนะพยาบาลอ่ะ
ต่อ ไม่กูเจออีก4กล่อง
โอปอฝากฉายไฟหน่อย
อีกสองตัวแล้ว
ขอเทน้ำแป๊บ
ได้เลยพี่
ไปกับกูเนี่ยแหละไอ้บอล
เฮีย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 
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ย
เฮียเฮียเฮีย
น้ำจะลด
เอ้ย
เฮียเฮียไกลเกินไกลเกินอันนี้ไกลเกิน
อันนี้ต้องหนีละ
อันแน่มึงคิดว่ากูจะไม่รู้หรอจ๊ะ
เฮ้ย
วิ่ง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  โอเค วิ่งก่อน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  มึงคิดว่ากูหายอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู ย
เกินกู
ข้างอะไรเขาเนี่ย
มันยัง
ตอบแบบ
ไม่หายนี่เลย
กูสังหรณ์ว่าแอนนาแถวนี้
อยู่ข้างบนวิ่งแล้วข้ามแล้ว มันอาจจะลงไปอ่ะ
กลับก่อนไหม
ไม่
มันยืนอยู่ตรงกูนะเว้ย
ต้อง
ดูให้กูด้วย เผื่อมันมาแล้วมันมาจับกูต่อ
มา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 
มึงคิดว่ากูไม่รู้ได้ไงแจมรอน
กูวิ่งก่อนละ
วิ่ง
ไปเลยไปเลยกูแทงให้ แทงผีให้ไปเลย
โอ้ยเหี้ยมันมา มึงคิดว่ากูไม่เห็นเหรอว่าตามึงหายแล้วฮัลโหลไปละ เชียร์อีกสองตัวมันยากจังวะ
อีกหนึ่งตัว
ผมได้ยินทางเนี้ย
มีปะ
ไปไหนหมดวะเฮ้ย
ฟ้าผ่า
โอ้โหไกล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 
กลับขึ้นข้างบนดีกว่า
ใช่
โอ้โห วิ่งไปอย่างนี้ใครมันจะฉายทันล่ะครับพี่
เฮ้ยตอนนี้หาแพะหาแพะ
หาแวะเลยด่วนๆกูแทงให้แล้ว
มันเอามึงไปไหนเนี่ย
มันเอากูไปปล่อยโถง
คิดหาอะไรเลย
โอ้ย มันเอากูไปปล่อยโถงหน้าบ้าน ไปหาแวะเลยตอนนี้ยังทัน
เชีย เชียเจอแพ้แล้วอยู่ชั้นสองแต่กูไม่มีไฟฉาย
เฮ้ยเอ้ยฉายให้อยู่ฉายให้อยู่ อยู่ไหน
ชั้นสองชั้นสอง
มันไปหน้าบ้านตอนนี้จะไม่ช่วยกู
แพ้อยู่ไหนนะ
บอคานมาหลังบ้านหน่อย
ชั้นสองชั้นสอง
เฮ้ย
ที่เสียงอ่ะชั้นสอง
ทาง
นี่
จับ
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
จับเองจับเองวัดเอากล่องพยาบาลไหม
หยิบแล้วหยิบแล้ว
เตรียมเผาเลย เตรียมเผาเลยมันวิ่งแล้ว
วิ่งลงวิ่งลง
เตรียมเผาได้เลยมันวิ่งแล้ว
งั้นกูเผาแพะตัวนี้เลยนะ
เออ
ทำได้ตัวนี้ก็10 ตัวพอดี
รีบมาเร็ว
เอ้าตัวที่10แล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ได้
เฮ้ยใครก็ได้ คิดตัวแทนกูหน่อยเออ
เผาเลยมึงเผาเลยตัวสุดท้ายแล้ว เผาเลยเผาเลยเผาโอ้โหเหี้ยมันลากกูมาชั้น 3นู่นเนี่ย
โอเคอย่างนี้ก็ลาก่อน 10ตัว
รีบปล่อยโถ bye bye แอนนา เป็นไงมั่ง
มาก่อนนี่กูฆ่าไปแทงให้
เฮ้ย
ไอแอนนาไอเด็กเป็ดผีเวน
จบ ทุกกูเลยเร็วๆ
เดี๋ยว
แต่ว่าแล้ว10 ตัวครบแล้วยังไงต่อ แปลว่ามึงต้องชุบเพื่อนเหรอเฮ้ย
ออกไงอ่ะ
เอ้ย
กูกำลังออกมาหลังบ้านกูออกมาหลังบ้าน
เดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่ผีมาเข้าไปในนี่แล้ว โอ้
เอ
โคตรเหนื่อยเหี้ย
ใครก็ได้ฉายไฟกูทีมองไม่เห็น
ไม่คิดไม่จำเป็น
เย็ดเช่เลิศว่ะ
เอ้ยเหนื่อยชิบหาย
นี่เหรอตอนจบของเดว
นาโดนเผาไปแล้วจ้า บายแอนนาโชคดี
ขอคืนบ้างนะ
ทำบาปไว้เยอะไปลงนรกซะ
ที่กลับมาหาพวกแกและพวกแก
เย็ดเช่มันขับใส่ด้วย
คุ้มค่าที่ยอมไม่ให้ตอนสุดท้ายเมื่อกี้โคตรคุ้มเลย
เย้เค อุ้ยถ้าเมื่อกี้ตาบอลโดนแทนกูนะชิบหายแหละ
เย้ เออนั่นแหละ
เย้
เย็ดเค
ผ่านแล้วทีเฮ้ยเดี๋ยวเวลาเปลี่ยนด่าน มอนนี่รอเราอยู่
ชนะแล้วกูใจฟูละไอ้เหี้ย
โอ
โคตรเหนื่อยไอ้เหี้ย
้ชนะได้แล้วเฮีย
ยาที่เป็นยาชิบะวิชิบะบา
ปลดล็อกยากไอ้คิด
ฮะ
ปลดล็อกยาก
เออ
เย็ดเค
ปลดล็อก
ปลดล็อกยากอะ
คอสอะไรคัตเตอร์เนี่ยโอ้โห โอ้โหคิดมึงดูผู้สังหารกู ไอ้ผู้พิทักษ์
กูไม่ติดอะไรเลยรอบเนี้ย
คิดมึงดู
ไม่ติดอะไรสักอย่างเลยรอบ
ไม่เจอผีเลยรอบเนี้ยกูไม่เจอผีลูกสมุนมันเลย
คิดมึงดูผู้พิทักษ์ดิ
อือหือ กูยอม
กูทำให้แอนนาชะงักไป16 ครั้งอะ
แต่กูโดนแต่กูแทงประจำทีมมันบอกมึงเนี่ยกูโดนเยอะสุดแล้วมั้งเนี่ย
มึงโดน4ตัวกูฆ่ากูช่วยไป4แล้วกูฆ่าลูกสมุนไป12
สี่ครับ แทงไม่ยัง
เย็ดเค
หรือว่าจะปลดล็อก skin อะไรสักอย่างอะ
โอ้โหน้ำตาแทบจะไหล
ซึ้งใจที่สุด
มอลลี่รอเราอยู่
อ่ะ
มอลลี่
มอลลี่ไหม
ไอ้เหี้ยจบจากแอนนาก็ไปมอลลี่ต่อนะ
ไปมอลลี่ไป
ป่ะ
กูเหนื่อยแล้วเนี่ยไอ้กูเริ่มเหนื่อยแล้วนะ <chuckles>
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง